สวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ แนะนำสินค้าครับ เครื่องพ่นยา3สูบ6หุ่นนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 5.5 แรงนะครับ เนี่ยตัวนี้ยี่ห้อไทเกอร์นะครับไทเกอร์นี่เป็นแบรนด์ไทย 100% เลยนะครับ เดี๋ยวจะ ดูนะฮะปั๊ม ตัวนูนเลยนะฮะ Made in Thailand นะเกรดถือว่าใช้ได้นะครับ ยี่ห้อเดียวกับรถจักรยานยนต์ไทเกอร์นะฮะ พร้อมกับ ปั๊มพ่นยา3สูบนะฮะ คาบูของมันนะฮะ ตัวนี้เป็นคาบูเดิมเครื่องยนต์เดิมนะฮะ เดี๋ยวมาทำการ test สตาร์ทเครื่อง เหมือนเครื่องยนต์ Honda ทั่วไปฮะ สตาร์ทเปลี่ยนมุมครับ ถือด้ามพ่น ปรับฟูปรับแหลมอยู่ที่ด้ามพ่นนะครับ เนี่ย ดูความแรงนะ โอ้โหแรงมากเลยฮะ เนี่ยยกขึ้นสูงๆเลยยกสูงเลย นะ สูงถึงเสาไฟฟ้านะฮะ สามารถปรับแรงดันที่ตัวเครื่องได้ฮะไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยเลยนะ ตัวนี้สนใจติดต่อได้เลยนะถ้าไม่ซีเรียสเรื่องยี่ห้อนะฮะเครื่องยนต์ถือว่าใช้ได้นะฮะในราคา 3,500 บาทนะฮะ ค่าจะส่งต่างหากนะครับ เนี่ยถือว่าแจ่มเลยนะชุดนี้จะแถมสายดูดและสายน้ำวนให้ พร้อมใช้งานนะฮะ ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ